อ่ะครับนะฮะก็วันนี้จะลอง นะฮะ เราฟันอ่าไม้แดงนะฮะ ก็น่าจะรู้นะฮะว่า อ่าไม้แดงมันแข็งแค่ไหนนะฮะ ดูฮะนะฮะฟันคมมากนะฮะ อ่าที่ดูนี้อย่าอย่าเพิ่งตกใจนะฮะดูเฉยๆนะฮะ ครับ นี่ครับมีดที่ดีนะฮะฟันแล้ว คือมันติดไม้ฮะ นะฮะหรือภาษาบลูเรียกว่ามันจูบไม้นะฮะ อ่า นะฮะนี่ฮะฟันครับ อ่าลูกค้าส่วนใหญ่นะฮะกลัวว่ากลัวมันเบี้ยวนะฮะ อ่า ถ้าคนง่ายนะฮะเราทำออกมาได้ดีนะฮะถ้าลูกค้าเป็นคน ไม่ง่ายเนี่ยจิตใจไม่ค่อยบริสุทธิ์มัน ทำออกมาไม่ค่อยดีนะฮะ เพราะฉะนั้น เวลาเอามานะฮะอย่าอย่าพูดเยอะนะฮะ เพราะว่ามันจะมันจะคลำนะฮะ นะฮะดูนะฮะ จะฟันให้ขาดเลยนะฮะ <laughs> นะฮะอืม อ่าดูนะฮะ ปึ๊บนี่ฮะอ่าขนาดไม้แดงนะฮะแข็งก็ผ่านนะครับแต่ก็ ต้อง ต้องเข้าใจนะฮะว่าอะไรฟันได้ฟันได้ ได้ไม่ได้นะฮะ นะต้องดูนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวให้ดูคมนะฮะ นะครับ นี่นะฮะคมไม่เป็นไรนะฮะไม่มีเอ่อรอยเบี้ยวนะฮะ นะฮะ ครับ นี่นะฮะ จะขัดให้ขาวมากก็มันเดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันคมมันอ่อนนะฮะเอาประมาณนี้ครับดูนะฮะโอเคนะฮะ อืม <laughs> จบครับผม